รีโวนะครับโฉม2020นะครับ ของพี่เจนนะครับพี่เจนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เจนตอนนั้นที่เราถ่ายคลิปกันอ่ะมันเป็น แม็กเท่าไหร่นะครับที่เป็นสีแดงใช่ไหม
ครับผมครับ
ครับแล้วตอนนี้เปลี่ยนใหม่อีกแล้ว
เปลี่ยนใหม่ครับ
ทำไมล่ะครับคอนเซ็ปต์เพราะอะไรครับ
อยากได้ยางที่มันอิ่มๆหน่อย
อยากได้ยางที่อิ่มของเดิมเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่เดินไปคุยไปนะครับ
อิ่ม ครับผม
ของเดิมเนี่ยนะครับ ที่แม็กที่พี่ใช้เนี่ยนะครับขนาดเท่าไหร่นะ
ของเดิมเป็น แม็กขอบ20แล้วก็ความกว้าง9นิ้ว
ครับ
แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น
แม็ก 20เหรอของเดิม
20ครับ
นะครับ29 นิ้ว
ครับผมแต่ตอนนี้
ครับตอนนั้นไม่ล้นซุ้ม
ไม่ล้นครับ
นะครับออกจากมิติเล็กๆยางเท่าไหร่นะตอนนั้นก็
ตอนนั้นยาง265ครับ
265
55 265 50
ครับ แล้วก็20 นะครับตอนนี้ก็คือ
ครับผม เป็นยาง305
305นะครับ
55ขอบ20
55ขอบ20นะครับเท่ากับว่าแม็กเท่าไหร่ครับ
แม็ก
20 นิ้ว
กว้าง 20นิ้วกว้าง10นิ้ว
กว้าง10 นิ้วออฟเซ็ต
ออฟเซ็ต -24ครับ
-24อ้าวก็ตอนแรกพี่เจนบอกว่าพี่เจนชอบแบบไม่ล้น แล้วก็จริงๆก็ อยากให้ไม่ล้นตอนนี้ก็คือมาสไตล์ล้นแล้วจริงๆเนี่ยมีคนถามว่าตกลงพี่จะลุยหรือไม่ลุยหรือจะทางเรียบครับ
ครับ ซิ่งแอบลุยครับ
ซิ่งแอบลุยนะครับเห็นบอกยางของเก่าพี่ไปไหนมานะไปเมืองคอง
ครับ ไปเมืองคองครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ไปเจอร่องน้ำครับ แล้วทีนี้มันเป็นหินมันกระแทก
ครับ
แล้วก็ยางแก้มมันค่อนข้างเตี้ยหน่อย มันก็ กระแทกแรงหน่อย
ครับ
กลัวแม็กกลัวอะไรแตก
อ๋อแม็กแตกเลยเหรอครับ
มันเป็นรอยครับ
เป็นรอยนะครับครับ
ครับ เพราะว่าไปโดนหินไปโดนใส่ลงน้ำด้วยไปลุยน้ำด้วย
ครับ ครับครับ
ไปเจอหินใต้น้ำแล้วก็เราไม่เห็น
ตรงสะพานเมืองคลองตรงนั้นไหมครับ
มันจะเป็นลำห้วยผ่ากับ
อ๋อลำห้วยที่ไปทางห้วยน้ำดัง
ทางเขา ครับผม
ห้วยน้ำดังมันจะมีสองลำห้วยเนาะ
ครับผม
โอเคโอเคดังนั้นจะมีหินใต้น้ำนะครับ
มันครึ่งล้อเลยครับ
ครับผมครับอ๋อ
น้ำครึ่งล้อ
ครับครับครับ นี่นะครับก็เลยคราวนี้จัดการ เปลี่ยนใหม่นะครับมาหล่อด้วยโตโยไทย นะครับใช่ไหมครับ
ครับผม
โตโยไทยนะครับ open country เป็นยางนั่นมันเป็นยาง RT นี่เขาเรียกว่ายาง
มันเป็นกึ่ง
กึ่งกึ่ง
กึ่งครับ
เหนือ AT
ครับผม
แต่ไม่เท่า MT
ครับผม
ผมก็บัญญัติเท่ากับเดี๋ยวนี้มียาง4ชนิดแล้วนั่นเนี่ยนะครับแม็กเป็นของอะไรครับ
เจ้าของเรนโซ่ครับ
เลนโซ่ทำไมพี่ เข้าไปเลยครับทำไมชอบลายนี้ครับ
มันเป็นแม็ก
พี่เข้าไปอยู่ตรงหน้ากล้องเลยนะครับ
ครับผม
ครับ
มันเป็นแม็ก เลนโซ่ที่ออกแบบมาใหม่
ครับ
ให้รับกับสไตล์อเมริกันสไตล์
ครับ
แล้วก็มันเป็นแม็กที่มีความแข็งแรง
ครับ
รองรับแรงกระแทก เป็นบอกได้ว่ามันเป็นแม็กที่ ในประเทศไทยคือแข็งแรงที่สุดละ
ครับอ๋อที่พี่ดูมาพี่พูดง่ายๆพี่ศึกษามา
ครับผม ศึกษามาครับ
มันชื่อรุ่นอะไรครับอันนี้
มันชื่อว่ารุ่นเดว่าครับ
อะไรนะฮะ
เดว่าครับ
เดว่า
ครับเดว่า
นะครับ
MX
MX นะครับ
ครับผม
เป็นของยี่ห้อเลนโซนะครับนี่ครับ
ครับผม
ชอบลายนี้เพราะอะไรครับมีขอบลึก
มัน ติดขอบลึกแล้วก็มันออกสปอร์ตนิดหนึ่ง
ครับครับนะครับ แล้วคราวนี้มาจัดการในเรื่องของช่วงล่างพี่จัดการยังไงครับปีกนก
ติดปีกนกของ option ครับ
ของเดิมปีกนกเป็น
เป็นของเดิม
อ๋อเป็นของเดิมติดรถมานะครับอันนี้เพราะว่าทำให้มิติรถสูงขึ้น
ครับ สูงขึ้นครับ
นะครับพอสูงขึ้นเสร็จเราก็เลยต้องขยับ
ครับผม
นะฮะของปีกนกนะครับ ภาพรวมนี้เท่ากับข้างหน้านี้เดี๋ยวถ้าเทียบกับยางไซส์นี้เนี่ย305เนี่ยฮะ55 R20 มันเท่ากับประมาณกี่นิ้วพี่
34 นิ้วครับ
อ๋อ34นะครับมันก็ไม่
มันอยู่ระหว่าง33ระหว่างกับ35
ประมาณนั้นไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่34นะ
มันเข้าป่าโดยไม่ต้อง ที่แบบว่าอันเจ้าที่ป่าไม้เขาไม่ห้ามครับที่ว่าห้ามยางห้ามเกิน35ครับผม
ห้าม33มั้งพี่
33แล้ว
ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้เท่ากับว่าพี่ต้องลงทุนนี่ เจีย
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
ตัดไอตัว เบ้ายึดไอตรง ตัวถังนะครับกับเชสซี
ครับผม ครับผม
นะครับออกไปนิดนึง
ครับ
นะครับรีเวอร์แล้วก็ต้องปาดในเรื่องของ บันไดไปหน่อยนึงเพื่อให้มุมเลี้ยวนะครับ
ครับผม ครับผมไม่ติดครับ
ครับภาพรวมทำให้รถ สูงกี่นิ้วอะไรยังไงครับ
เสร็จแล้ว ทั้งความสูงยางแล้วก็ ยกขึ้น2 นิ้วมันเท่ากับยกเพียวๆเนี่ยคือ4
ครับ
นิ้วเลยครับ
อ๋อเท่ากับตอนนี้ถ้าพูดง่ายๆเหมือนรถยก4 นิ้ว
ครับผม
นะครับตอนนี้ข้างหน้าข้างหลังใครสูงกว่ากันครับ
ข้างหน้า ต่ำกว่าหลัง1 นิ้วครับ
หน้าต่ำกว่าหลัง1 นิ้วนะครับ
ครับผม
ก็เผื่อไว้บรรทุกด้วยนะครับ
ครับผม
คราวนี้ก็ช่วงล่างแล้วครับปรับไหมครับ
ช่วง
จานเบรกเปลี่ยนด้วยนี่เปลี่ยนไหมครับหรือของเดิม
เป็นของเดิมครับเป็นของ Profender ฮะ
Profender นะครับเจาะรูนะครับอันนี้นะครับ
ครับผม
ระบายความร้อนนะครับแล้วก็เซาะร่องด้วยนะครับ
ครับผมเป็นของ
นะ
รันสต็อปฮะ
ครับอ๋อเป็นของรันสต็อปนะฮะ
ครับผมเป็นจานขยายฮะ
ครับครับ ครับ
เพราะว่ายางที่ใหญ่ขึ้น มันเราต้องขยายจานขยายจานหน่อยเพราะว่า
ให้มันเบรก
ให้มันเบรกก็อยู่
ให้มันเบรกอยู่นะครับ
ครับไม่งั้นไหลฮะ
ครับผมไม่เอาไม่อยู่เนาะ
ครับผม
นะฮะแล้วช่วงล่างนะครับ Profender
นุ่มครับ
ช่วงล่างเป็นอะไรของยี่ห้ออะไรฮะ
ของ Profender ฮะ
Profender นะครับรุ่นไหนครับพี่
monotube ฮะ
monotube นะครับ
ครับผม
นะครับทำให้ภาพรวมนะครับของรถคันนี้ก็จะมีมิตินะครับที่ ล้นๆหน่อยๆนะครับ พี่เจครับนอกจากนี้พี่แต่งอะไรครับ
ก็ เพิ่มความแรงครับ
ครับ
ก็บวกคันเร่งไฟฟ้า
คันเร่งไฟฟ้า
ครับผม
นะครับโอ้เดี๋ยวพี่ต้องคุยเสียงดังให้กับ ร้านคุณนันแล้วนะเนี่ยโอ้ข้างในก็เจาะตัดอยู่นะครับผ่าตัดอยู่
ครับผม ผ่าตัดครับเข้าห้องผ่าตัดครับ
นะครับ คันนี้ขับมากี่กิโลแล้วครับ
ตอนนี้ประมาณ12,000ฮะ
12,000นะครับแต่งแต่คันเร่งอย่างเดียวเลยเหรอ
ครับผม
อ๋อเป็นไงครับ ประทับใจไหมครับ
ประทับใจ
วันนี้ รูปทรงมารับที่นี่จ่ายเท่าไหร่พี่กระซิบหน่อย
โอ้หลักแสนแล้ว
หลักแสนแล้วฮะ
ครับ
นะครับหมายความว่า turn ของเก่าไหม
ไม่เดินฮะ
ไม่ turn
ครับ
ยางพร้อมแม็กอันนี้ก็หลักแสน
ครับ
นะครับ พอใจยังครับตัวนี้
พอใจในระดับหนึ่งแล้วฮะ
ก็แต่งแบบดูแล้วก็ clean clean ไม่มีกันชนเหล็ก
ครับ
นะครับเพราะอะไรครับเรา
เรากะว่า อยู่ในเมืองได้
ครับ
เข้าป่าได้
ครับ
ไอ้ที่สโลแกนผมคือ ซิ่งแอบลุย
ซิ่งแอบลุย
ครับ
นะครับก็คือพูดยังไงก็ไม่ต้องการให้มันแบกน้ำหนักด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ให้รูปทรงเนี่ยข้างหน้า Rocco ให้มันเป็น Rocco เลย
ครับผม
เห็นเต็มๆนะครับไม่ต้องเอากันชนเหล็กมาใส่
ครับ ครับผม
นะครับมันก็โอเคเลยนะผมว่าหน้ามันก็หล่อนะหล่อแล้วก็ดุด้วยนะครับของเดิมเนี่ย
ครับ
Rocco เนี่ยพอ นะล้อมันจะหุบเข้าไป
ครับผม
ในซุ้ม
ครับ
นะครับพอใส่แบบนี้เนี่ยสไตล์นี่ อิ่มขึ้นเลยนะ
อิ่มครับเต็มเต็ม
อันนี้ผมไม่ถามพี่นะว่ามันจะเตะตาคุณตำรวจหรือเปล่านะ
ครับ
อันนั้นนอกเรื่องแล้วกันนะครับแต่จริงๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปแก้เรื่อง
ครับผม
ซุ้ม
ครับมันมีซุ้มโป่ง
นะครับคิ้ว นะครับอันนี้มันก็ออกมาประมาณสักเท่าไหร่พี่
สักนิ้วหนึ่งฮะ
นิ้วนะโอ้โหกำลังงาม
ครับผม 1 นิ้ว ครับ
นะเนี่ยถ้าดูมิติ มันทำให้มันมีมิติออกข้าง
ครับ
นะครับมิติออกข้างไม่ยีราฟตรงๆอ่ะ
ครับผม
นะครับปกตินี่ถ้ายกสูงแล้วก็ ล้อไม่ล้นออกมานี่มันก็ยีราฟ
ครับ
นะครับวันหน้าถ้าเกิด เขาเรียกบ่อยแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาแก้ตรงนี้ก็ได้เนาะ
ครับผม
ค่อยมาค่อยว่ากันอีกทีนึง
ตอนนี้มันมีของแต่งมาแล้ว
มีของแต่งมาแล้ว
ที่เป็นซุ้มที่ยื่นมาประมาณ2 นิ้ว
ครับครับบันไดก็ใช้ของเดิม
ครับผม
ก็เพียงพอแล้วบันไดเดิมก็โอเคนะผมว่านะ
ครับผม
พลาสติกเนี่ยเหนียวนะพี่
ครับผม
ข้างล่างเป็นอลูมิเนียมไอเนี้ยไม่แตกยาก
ครับ
นะครับ มันก็ทำให้ดูเหมือนกับรถ standard
ครับ
จากโรงงานเนาะ
ครับผม
นะฮะนี่ก็เป็นสไตล์แต่งผมจะเรียกสไตล์นี้อะไรนะครับ ลุยแอบซิ่งซิ่งแอบลุยนะประมาณนี้นะครับกันชนท้ายนะครับ พี่เขาก็ยังใช้แบบของเดิมนะครับ คือบางคนถามว่าเอ๊ะทำไมไม่เปลี่ยนกันชนเหล็กนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ไม่ชอบที่มันจะอะไรที่มัน มากไปนะครับอย่างนี้ผมจะเรียกว่าสาย clean ก็ได้ clean clean นะครับ แต่งให้ดูเรียบง่ายนะครับ ยังมีทุกๆอย่างเป็นของรถ เดิมติดโรงงานหมดเลยนะครับภายนอกนะครับแม้แต่ sport bar นะครับ บันไดนี้ก็ดีครับเหยียบขึ้นลงง่าย
ครับผม
ไม่เสียตังค์เพิ่มด้วย
ครับ
เพราะพี่เสียมาเยอะแล้วไง <laughs> <laughs> แล้วก็ใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้า
ครับผม
นะครับเพิ่มความแรง
ครับเหลือๆฮะ
ครับครับครับ
เดิมๆก็แรงอยู่ละ
เดิมๆก็แรงอยู่แล้วแต่ใส่กล่องคันเร่งก็ได้อีกนะครับ
ครับผม
รีโว Rocco นะครับ คันนี้นะครับก็เป็นโฉมปัจจุบันเนี่ยนะครับการแต่งสไตล์แบบนี้นะครับก็คือพูดได้ง่ายนะครับ clean สีเขียวนะครับขี้ม้าหรือเขียวทหารหรือว่าเขียวอะไรก็ตามเนี่ยนะครับสีนี้ก็จะเป็นบ่งบอกเอกลักษณ์เลยนะครับว่าเป็นของตัว Rocco โฉมใหม่นะครับ มิติรถของเดิมเนี่ยนะครับมันจะ ผมเองก็ จะมองว่ามันค่อนข้างที่จะหุบซุ้มนะครับแล้วก็มันก็แต่มันก็ทำให้มันก็โอเคนะ เพราะว่าตัวถัง body ด้านข้างของรีโวมันค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่พอมาร้านคุณนันเนี่ยนะครับ VIP 4x4 เนี่ยมันเจอเห็นไหมเนี่ยฟอร์ดเนี่ยเบ่งกล้ามรอเนี่ยนะครับมันเหมือนมันข่มอยู่นะ นะครับรีโว ก็เลย ลองบ้างนะครับมิตินี้เขาเรียกตาการแต่งสไตล์แบบอเมริกันนะอเมริกันนะครับเนี่ยมันจะ ล้อใหญ่ๆนะครับล้อใหญ่ๆนะครับส่วนตัวผมก็ชอบนะแต่อย่ามาถามผมเลยนะครับว่ามันจะไปเตะตาใครอะไรยังไงนะครับมันก็ไม่ได้ยื่นมากนะครับอันนี้นะครับผมถือว่าก็กำลังสวยงามนะครับ นี่ถ้าดันซุ้มล้อมานิดนึงนะครับ ถ้าดันซุ้มล้อออกมาหน่อยหนึ่งใช้ได้เลยนะครับ ผมมาร้านคุณนันนี่ผมต้องพูดแข่งกับไอ้เครื่องเจียนะครับนี่ครับที่นี่เขาจะเชี่ยวชาญเรื่องการเจียนนะฮะเจียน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 นะครับนี่ครับมันก็ต้องเจียตรงนี้ออกนะครับนี่ครับ ส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้เลยนะครับนี่เหล็กตรงนี้ต้องตัดออกก่อนนะครับ นี่นะก็จะเหลือตรงนี้ถ้าใจสวยก็เอาเหล็กแผ่นมาเชื่อมก็ได้นะครับ แล้วก็ต้องตัดตรงนี้หน่อยนึง เก็บงานให้เรียบร้อย ตัดกันชนไอ้กันชนไอ้บันไดข้างอันนี้ไม่มีปัญหา นะครับอันนี้มุมเลี้ยวตรงนี้ครับเราต้องตัด ถ้าตัดแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับอันนี้อยากให้แข็งแรงก็แค่เอาเหล็กไปเชื่อมแค่นั้น นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เชื่อมกัน นะฮะ ก็ผลงานนะครับ VIP 4x4 ยาง RT นี่ถือว่าสวยทีเดียวนะครับแม็กก็สวยนะครับขอบลึกนะครับขอบลึกเข้าไป ซิ่งแอบลุยลุยแอบซิ่งนะฮะก็คือบน ถนนก็โอเคอยู่นะครับ on road off road ช่วงล่างก็เป็นของ Profender นะครับ สนับสนุนโดย VIP 4x4 Accessory ศูนย์แต่งรถยนต์ออฟโรดจังหวัดเชียงใหม่ที่ครบวงจร หล่อล่ำบึกต้องที่นี่ 089 632 2299 089 845 3473